สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม วันที่ 17 พฤษภาครับผม วันนี้ก็เหตุการณ์ที่น่าสนใจเหตุการณ์สำคัญนี่ก็ มีมากมายเลยนะครับผม หลายคนก็รู้นะครับ วันนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับผม ยกตัวอย่างก็วันนี้ฮะ 17 พฤษภาครับผม ก็ตามชื่อเลยครับผม พฤษภาทมิฬครับผม ก็วันนี้ก็มี เหตุการณ์อื่นๆอีกที่น่าสนใจยังไงก็ ไปครับไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป
มาครับผมเริ่มต้นกันด้วยที่เหตุการณ์แรกนะครับผม ก็ปีพศ 2335 นะครับผมคริสต์ศักราชก็ 1792 นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะครับ ต่อนะครับพศ 2389 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1846 ครับผม อดอล์ฟ แซกนะครับผม จดสิทธิบัตรแซกโซโฟนเป็นครั้งแรกนะครับผมใช้ชื่อตัวเองตั้งเป็นชื่อเครื่องดนตรีนะครับ ไปกันต่อครับผมที่พศ 2471 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1928 ครับผม พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับผมณอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับผม ไปกันต่อครับผม ปีพศ 2477 นะครับผมคริสต์ศักราชก็ 1934 นะครับผม วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับผมเปิดสอนครั้งแรกนะครับผม ในขณะนั้นนะครับผมใช้ชื่อว่าโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ ไปกันต่อครับปีพศ 2483 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1940 ครับผม ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับผม กองทัพเยอรมันครับ ยึดครองกรุงบรัสเซลส์ครับประเทศเบลเยียมครับ ตอนที่พศ 2486 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1943 นะครับผม กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับผมได้ติดต่อมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะครับผม ให้พัฒนาเครื่อง ENIAC เครื่อง ENIAC นี่ก็คือต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์นะครับผม ไปกันต่อครับผม ปีพศ 2507 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1964 ครับผม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับผม หรือรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับผม เสด็จพระราชดำเนินเปิดเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับผม ถือว่าเป็นเขื่อน อเนกประสงค์แห่งแรกในประเทศไทยแล้วนะครับ ต่อกันที่พศ 2510 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1967 ครับผม หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวการเสียชีวิตของปาโนช วิเศษแพทย์นะครับผมและสมชายแก้วจินดานะครับผม คู่รักชายรักชายนะครับผมที่ฆ่าตัวตายตามกันไปนะครับผม รายละเอียดผมเจาะลึกไว้ให้แล้วครับผม อยู่ในคลิปมุมขวาบนครับ กดไปดูได้ครับผม ไปกันต่อที่พ.ศ. 2516 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1973 ครับผม การพิจารณาคดีวอเตอร์เกตในวุฒิสภาเริ่มต้นขึ้น คดีวอเตอร์เกตนี่ก็ มีโอกาสก็เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ฟังนะครับผม ไปกันต่อที่พ.ศ. 2518 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1975 ครับผม กรณีมายาเกสนะครับผม คือกลุ่มนักศึกษาประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับผมชุมนุมประท้วงที่หน้าสถานทูต อเมริกานะครับผม ก็กรณีมาเกสนี่ก็คือช่วงนั้นนี่ก็มีการ เรียกว่าปล้น เรือขนส่งสินค้านะครับผม ก็ทหารสหรัฐได้ใช้ ฐานที่ตั้งในประเทศไทยนะผม โดยแบบ มาใช้ฐานที่ตั้งที่บ้านเราแต่ไม่ได้ขออนุญาตถูกต้องนะครับผมก็ มีการประท้วงเกิดขึ้นนะผม เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยถ้ามีโอกาสผมจะมาเจาะลึกให้ฟังครับผม ไปกันต่อครับผม ปีพศ 2526 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1983 ครับผม เลบานอนครับ อิสราเอลและอเมริกาครับผม ลงนามในข้อตกลงให้อิสราเอลถอนทหารออกจากเลบานอนนะครับ ไปกันต่อครับพศ 2530 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1987 ครับผม สงครามอิรักอิหร่านนะครับผมช่วงนั้นเครื่องบินขับไล่นะครับของอิรักนะครับผม โจมตีเรือรบ USS Stark ครับของอเมริกาครับผมด้วยขีปนาวุธนะครับผม ส่งผลให้มีคนตายถึง 37 ศพนะครับผมและบาดเจ็บอีก 21 รายครับ ต่อกันที่ปีพศ 2535 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1992 ครับผม เหตุการณ์ในวันนี้ ปีนี้ผมคิดว่าไม่ต้องอธิบายแล้วมากผม ก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬครับผม ก็มีการชุมนุมของผู้เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับผม แล้วก็มีการปะทะกัน ก็หลายๆที่หลายๆเว็บก็ลงกันเยอะแยะแล้วผม ไปกันต่อครับผม ปีพศ 2538 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1995 ครับผม หลังจากที่ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีอยู่ 18 ปีนะครับผม ชาร์กซีรักนะครับผมได้เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับ ต่อกันที่พศ 2542 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 1999 นะครับผม เฮฮุดบารักนะครับผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ไปกันต่อที่ปีพศ 2546 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 2003 ครับผม เบราว์เซอร์ที่ใช้ชื่อในขณะนั้นว่า Mozilla Firefox นะครับผม ก็ไอสีส้มๆกลมๆนะครับผม ได้เปลี่ยนชื่อจาก Phoenix เป็น Firebird ครับ ปีพศ 2547 ครับผมคริสต์ศักราชก็ 2004 ครับผม การแต่งงานกับบุคคลเพศเดียวกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชายชายหรือหญิงหญิงนะครับผม สามารถกระทำได้ถูกต้องตามกฎหมายในรัฐเมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาครับผม ถือเป็นที่แรกเลยนะครับผม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเหตุการณ์ที่น่าสนใจในวันนี้ครับผม ก็มีมากมายหลายเหตุการณ์เลยนะครับผมวันนี้ ยังไงก็ ฝากดูเป็นกำลังใจครับผม ใครที่ดูจบผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูก็ รบกวนเป็นกำลังใจครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปที่มันมีสาระแบบนี้ก็กดติดตามไว้ครับผม แต่ละวันครับเช้าๆก็จะรู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างครับผมสำหรับ เช้าวันนั้นนะครับผม ผมจะพยายามอัพคลิปทุกไม่เกิน8โมงเช้านะครับผม ยังไงก็ รบกวนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ